เบิ่ง ปรุงแล้วตาแสบบ่ถ่ายรูปกันถ่ายรูป สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องบักลาเปิดเต้าให้แม่นะ นี่พ่อแม่พี่น้อง วันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำเมนูนี่ มันเป็นผักผักกวางตุ้งฝรั่งหรือว่าขันสิเลือกคะน้าก็ได้เด้อจ้ะเด้อแล้วแต่สิเอิ้นจ้ะแล้วแต่แบบว่าเปรียบเทียบให้เพิ่นคือเหมือนละกะนี่ ละกะใบกระเทียมป่าของเฮา แพทสีมาผัดทั้งดอกกระเทียมทั้งใบกระเทียมทั้งผักกวางตุ้งแพทสีมาผัดแบบว่าผัดน้ำมันหอยแบบนี่จ้ะคล้ายๆผัดกะเพราล่ะใส่พริกน้ำเนาะใส่กุ้งพร้อมเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะมาเด้อมาเด้อ แล้วแสบไปล่วงหน้าแล้ว
โอ้
บักลาเฮ็ดหยังลูก
เฮ็ดไข่นกกระทาครับ
อ๋อเฮ็ดไข่นกกระทา ของบอลไข่นกกระทาแม่จอยซื้อมาให้ขอบคุณค่ะแม่จอยเนี่ย
ทักมาจอยเลย
เออทักแม่จอยเลยเห็นไหม แม่จอยเพิ่นซื้อมาฝากไปกับแบ่งแล้วซื้อมาให้สี่แผงไปกับแบ่งไปให้น้องดาลำแผงหนึ่งจ้ะ
มันกินเกือบหมดเลยนะ ไม่มีใครกิน
ไอ้อันบอแบ่งให้อันน้องดาสองแผงเฮาเอาสองแผงไงลูก ไข่นกกระทา
กินกับผัด
หนูกินเกือบเบิดแล้วเพิ่นนะกินหลดลูกมามาเฮามาลงมือกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาดูกันว่าผักจะหน้าตาน่าทานมากขนาดไหนนะจ๊ะเนาะโอ้ย <laughs> เดนสเก็ต
Hvad for en?
นิโคลายเลยทอดูสเกนลิดเบคแฮฟาฟรียาแล้วชิลีออนสุ ลูกชายหน่อยเพิ่นนั่งกินแพนเค้กอยู่นี่พี่น้อง แค่บอกลูกให้ลบเพราะว่ามันมันมัน กินพริกกันแม่พี่น้องจ๋าอย่าลูกสมัครเนาะ
Melted cheese.
นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันสามารถเฮ็ดได้หลากหลายเมนูต้มผัดแกงทอดสีออมสีหยังได้เบิด เด้อจ้ะเด้อ ผักปลาของเฮาเทั้งกระเทียมเทั้งอิหยังนี่ล่ะ
Don't.
อิหยังลูก
Ooh.
นี่จ้ะน้องบอลเพิ่นว่าสิไปหาแม่จอยแม่จอยเพิ่นไปตกปลา สองคนแม่ลูกเข้าครัวเพื่อให้เพิ่นเฮ็ดแพนเค้กสู่ลูกๆอันสู่ นิโคลายหน่อยกินแล้ว นี่ผัดกับผัดเพื่อแล้วนำอยู่จ้ะแฟนแพทเรากินได้อยู่ แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปเลยเด้อว่ากุ้งมันสุกไวเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันบ่คือไก่คือหมูนี่เบิ่งพี่น้องมีแต่อบอวบแต่แสบเด้อนี่ ผักยุบแล้วก็ปรุงเอาขึ้นเลย กระเทียมหวานๆของเฮาอ้าวกุ้งยังตกอยู่นี่ตัวหนึ่ง <laughs> กุ้งหลงตัวหนึ่งแม่จอยแล้วส่งหยังมาบุญ
มันเราจะหุ่นหรือว่าบอกไอ้แล้วมันตื่น
เราอยู่พุ่นแล้วแม่จอยน่ะ
ตามบอกไอ้มันตื่นยังไง
ยังแล้วบ่ฮู้
เปิดไหมเปิดตู้ดูตรงไหน
หยังก็
ตู้ดูอะ
เปิดพ่อแม่พี่น้องสินวหูแม่เปิดหน้าต่างแล้วว่าเป็นหยังลูก เพิ่นยานลุงกับน้องเพิ่นเหม็นพี่น้อง
มา
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องของน้องบอล เดี๋ยวเห็นสองเตาเลยเนาะไข่ดาวเพิ่นไข่กระทะไข่นกกระทา ดาว กระทะอากาศจะน้อยไปนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ
อืม โอ้นี่ไง
พ่อแม่พี่น้องสิได้เห็นว่ามาดามเอามาเฮ็ดหยังกินแน่ๆเนาะมันจะเฮ็ดได้หลากหลายเมนูเด้อจ้ะเด้อนี่จ้ะ เอามาผัด บอกกุ้งข้าวเดียวแล้วก็สุกแล้วเห็นบ่ แป๊บเดียวแค่นั้นแหละ ปรุงเลยจ้ะปรุงเลย ซีอิ๊วขาวเบิดแล้ว
ต้องซื้อไหม
มีอยู่แม่มีอีกขวดนึง
อ๋อ
แม่ซื้อมาเตรียมไว้เยอะแยะกว่าละ กินของเขาต้องกินต้องใส่เขาต้องมีติดขั้วไว้ลูกเพราะว่ามันเบิดแล้วหลังแม่สิบอกหนูบอกว่า ซื้อมาเตรียมไว้น้ำมันหอย เยอะๆแซ่บๆ แล้วก็ซีอิ๊วขาวของเฮานี่ มันเปิดแนวใดเนาะแบบนี้เนาะ ไปละ รสนี้เด้อแซ่บแพทมักแล้วรสนี้ละแม่มักว่าตัวนี้มันแซ่บเนาะลูกเนาะ
นั่น
ซีอิ๊วขาวรสนี้แซ่บที่สุดในโลกเลย
ไม่โอเคเลย มันก็เสียเหมือนกันนะน้องว่า
อืม แล้วก็รสดีนิดนึงอย่าใส่หลายเด้อจ้ะเด้อรสดีมันจะเข้มเด้อแค่อันนี้เราก็นัวแล้วเนาะ รสดีหน่อยนึง น้ำตาลหน่อยนึงเนาะลูกเนาะ
เนี่ย
เพราะว่าผัดนี่มันต้องใส่น้ำตาลน้ำเด้อจ้ะเด้อโอเค เรียบร้อย น้ำปลาสักนิดนึงเพื่อรสชาติหอม จบข่าวแค่นี้แหละ นี่คือจังกินที่เป็นตาแสบแต่ก่อน แพนเค้กบ่
อืม
ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแน่ลูก รอมานั่งกินพร้อมกันเด้อข้าวนี้ เฮ็ดหลัง ห่วยหกเนื้อเก็บเอานะเสียดาย ยอดกระเทียมดอกกระเทียมกลัวสิเก็บได้แต่ละยอดเอ้ย ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะจ๊ะ เป็นไดพ่อแม่พี่น้องสีสันเริ่มน่ากินยังคะ มันเริ่มแล้วจ้ะมันเริ่มแล้วเริ่มจะสีสันแบบ ผักก็ต้องเอาเละด้วยจ้ะเพราะผักยุบก็โอเคเลย เดี๋ยวมันจะไม่กรอบอร่อย ผัดผัก น้องบอลเบิ่งไปตาแสบบ่ลูกหล่ะ
เป็น
เอ้ยพี่น้องจ๋าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง หน้าตา อืม ผักฟรีจากธรรมชาติว่ามันก็ประหยัดเงินได้หลายเนาะลูกเนาะ แต่ว่าก็ได้ซื้ออยู่ก็ได้ซื้อกุ้งซื้อหยังสิล่ะพี่น้องจ๋า อืมแซ่บ อืมแซ่บสุดยอดพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อบัดนี้มา เรียบร้อยแล้วจ้ะ ปรุงเลยได้บัดนี้ อืม พี่น้องจ๋าเบิ่ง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  ปรุงแล้วตาแซ่บบ่ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป เฮ้ยสุดยอดเลยโอ้ยใบเพิ่นล้น เอาใส่น้ำกันเสียดาย เก็บมาแล้ว ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปงามก่อน
มันเข้ากับแม่ก่อน
โอ้ย นับไปอีกหน่อยนึงเอิญพ่อแม่พี่น้องมากินข้าว
มาเลยครับมากินข้าวกันนะครับ
มามาบัดนี้พ่อแม่พี่น้องมากินข้าวนะสองแม่ลูกเด้อแฟนแพทย์ตักให้เราแล้วน้ำพริกกะปิพี่ปี มื้อนั้นไปหาเพิ่นห้องแม่ปีนั่นลูกเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็ เฮ็ดสำหรับแบบมาส่งกินแบบว่าแค่ต้มน้ำร้อนใส่แล้วก็ปรุงรสนะแม่พี่น้องจ้ะ โอ้ยแต่แซ่บเนาะพี่น้องมาเด้อมาเด้อ แซ่บแซ่บนะจ๊ะนี่ กุ้งนะเอาเข้าไปลูก แพทก็แบ่งให้แฟนแพทกินหน่อยนึงคือกันจ้ะ สิ พี่น้องสิได้เห็นนั่นเนาะ
โอ้โห
ห่อนบ่
โอ้
มื้อนี้อากาศดี บักลาก็สิไปหาแม่จอย แต่ว่าแพทกับแฟนเนี่ยว่าจัก สิไปป่าหรือสิไปเก็บบักหอยหยังก็เดี๋ยวคอยเบิ่งเด้อพี่น้องต้องเบิ่งเก็บหอย ต้องเบิ่งน้ำลงก่อน แซ่บ เฮ็ดแพนเค้กเปลี่ยนใจเก็บไปก่อนมากินน้ำแม่
โอเคเดี๋ยวกูกินมึงเอออนิเมะ
อืม คำนี้เพื่อพ่อแม่พี่น้องนะลูก
อืม
คำยังไงอ่ะ ให้พ่อแม่พี่น้อง
อร่อยอยู่
อืม อืม นี่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อ
อร่อย
แซ่บแล้วเนาะ
มันหวาน
อืม แซ่บ
อืม
แซ่บสุดยอด ขอโทษขออภัย กินไปน้ำบอกกัน หวานจ่วยๆดอกกระเทียม ผักอันนี้ก็หวานแดดดีค่ะมันมันซ่อนแดด กวางตุ้ง
โอเค อืม
ของใคร
ทำไม
ของพี่บอล
โอ้ครับ ครับ
แซ่บมั้ยกินได้หลายลูก ตากินมันหวาน
เออเขาใส่หนึ่งไงนี่
อืม
น้ำตาล
น้ำตาลแม่น ผักมันมีความหวานของมันโตเพิ่น
ว้าว
แล้วก็วิธีแม่จะบอก ถ้าให้หาผักกรอบ อืมเฮ็ดคือซ้ำแม่ อย่าให้มันเละ เข้าใจป่ะ
น้องชายเราชอบสุดเลย
อืม ผักมันจะกรอบ หวาน อืม น่าลูกเนาะอืมทำยังไงนั่นน่ะผัดกับกุ้งอ่ะ
อืม
อืม เอา ใส่พริกลงไป อืม พี่น้องเอ้ยฝุ่น
อืม
สุดยอด พริก
มันก็สิคิดอะไรก็ไปแล้ว
อืม ไปเราลูกอากาศดี
ที่โทรหาไอ้อยู่นี่
ๆไอ้ท่านเกิน
โทรแล้วแต่ไม่รับ
อืม ก็แสดงว่าท่านเกินอืมพี่น้อง อืม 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 เรื่องเบิดพี่น้องอืม <laughs> เบิดพี่น้อง อืม เออเบิดลูก เสียราพ่อแม่พี่น้อง
ฮะ ไม่เรียน
อืม
แม่ใส่น้ำตาลไง
ว่ามันบ่ได้หวานแห้งปานนั้นดอกมันบ่เลี่ยนดอก ใส่นิดเดียว เมื่อกี้คือจังว่าแสบอยู่
มันเริ่มแล้วนะ
อืม อืม อิ่มหน่อยไป
ผมรักก็
เขาจาน
ข้อนี่กันโกแล้วหนึ่งโกลง
อืม
นะอ่า
ของมันเบิด แซ่บ
หนึ่ง สอง สาม
อืม
เป็นแบบแบบ
อืมอิ่มกับพ่อ ครับ อืม
ถ้ากับแมวเลย
ครับ แซ่บสุดยอด <laughs> ผัดผักรวมกุ้งเนาะ แซ่บ ข้าวเกลี้ยงจาน อืม ผู้ลางคนก็เกลี้ยง อืมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะอืม ตักข้าวมาเด้อมากินน้ำกันพ่อแม่พี่น้องจ้ะเข้ากันค่ะกันน้ำพริกกะปิ แซ่บแซ่บ ที่เหลือผักผักกวางตุ้งฝรั่งที่เหลือแพทเก็บมาจากมื้อนั้น เหลืออยู่หน่อยนึงพี่จอยให้ปลามาเดี๋ยวแพทสิเฮ็ดห่อหมก ห่อหมกปลาลูก ห่อหมกเขาใส่ถ้าบ่มีใบย่อเขาก็เอาเนี่ยแบบผักที่เขามีนี่ล่ะใส่ไปแปรรูปแซ่บคือกันผักจากธรรมชาติว่าอยู่นี่มันหาบ่ได้ล่ะจ้ะใบย่อเนาะ ในร้านค้าก็โดนๆมาเทื่อแต่ว่าเราบ่ต้องไปซื้อให้เสียเงิน เฮาเอาผักที่เฮามีอยู่เนี่ยมาดัดแปลงแซ่บเพราะว่าปีกายแพทย์ก็เฮ็ดอันห่อหมกอ่าใบอันผักขมฝรั่งอุ๊ยแซ่บคักพ่อแม่พี่น้องจ้ะปลาแซลมอน แฟนก็มักลูกก็มักนั่นล่ะจ้ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะแพทย์กับน้องบอลลาไปก่อนจ้ะบักลาขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะ ขอบคุณมาจังใด ฝากอิหยังก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง
เอ่อฝากกดไลค์ฝาก
เว้าดีๆ
ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้แม่กับผมด้วยนะครับ
ขอบคุณหลายๆที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวผมครับ
อ้ายพูดแล้ว
ก็หัดเบาฝึกเบานะไปไปลาไปก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้องบ่มีสาระแล้วเริ่มไร้สาระแล้วผู้ลังคนนี่ไปขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะรักนะจุ๊บจุ๊บ